สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตพอร์ตหุ้นเดือนมีนาของวันที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่เดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงในส่วนของคลิปก่อนนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการแชร์แนวทางการลงทุน DCA หุ้นในแบบฉบับของผมนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างหรือเป็นแรงบันดาลใจในอีกหนึ่งช่องทาง เพื่อการออมโดยไม่ได้เป็นการชี้นำในการเลือกหุ้นแต่อย่างใด และหากเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมนำไปศึกษาเพิ่มเติมและทำการบ้านเพิ่มเติมกันนะครับ ในส่วนของรูปแบบการลงทุนผมจะอัปเดตไว้ใน EP สาม สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาสรุปเหตุการณ์ที่สำคัญที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ในส่วนแรกจะพาไปดูในส่วนข้อแรกก่อนนะครับ ก็ได้มีการทยอยซื้อหุ้นเพื่อ DCA ของเดือนมีนาจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันซื้อได้ไม่ครบผมก็เลยนำไปซื้อหุ้นอีกตัวอื่นแทน ทำให้ค่าเฉลี่ยต่อหุ้นอยู่ที่หุ้นละ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ของเดือนที่แล้วอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ ข้อ สาม ผมได้ทำการ take profit หรือว่าขายหุ้น ยู อี ซี และหุ้น เอ ไอ ที ที่บวกโดยเฉลี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ข้อ สี่ ทำการ stop loss หรือว่าขายหุ้นเนื่องจากหุ้นมีการเปลี่ยนพื้นฐาน ได้แก่หุ้นกันกูล อี จี ซี โอ โอ อาร์ ไอ บี อาร์ ไอ วี ไอ เอช เอ เอส ธานี อามาน่า เอ เอช ที ยู ซี พี เอฟ แล้วก็ ที เอช คอม ซึ่งหุ้นเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงพื้นฐาน อย่างเช่น บางตัวลดการจ่ายเงินปันผล หรือว่าผลประกอบการติดลบอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อ ห้า ผมก็ได้ทำการซื้อหุ้นเข้าพอร์ตเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น เอส จี พี บี ซี พี ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี เอ พี Noble ที พี ไอ พี แอล พี วาย แอล โอ เอ็น นะครับ ดี อาร์ ที เอ็น ที วี เอส อี เอ็ม เอส ซี ซี อี วาย อี เอช เอ็ม พี อาร์ โอ หุ้น Home Pro นะครับ เอ ยู ซี ที นะครับ บี บี แอล จี ซี บี อาร์ โอ เอส พี เอ็ม เอ็ม ตัวนี้เป็นของ เอ็ม เค นะครับ เอ เอ ไอ แล้วก็ ซี พี โอ ซี พี โอ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ไม่ได้มีปันผลเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ แต่ว่าผมซื้อเพื่อลุ้น Capital Gain นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เป็นการซื้อโดยที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขของหุ้นปันผลนะครับ แล้วก็โคโคโค่นะครับ หุ้นนี้เป็นหุ้นน้ำมะพร้าวนะครับ รวมถึง Advance แล้ว เอส ไอ เอส นะครับ ข้อ หก ทำให้หุ้นในพอร์ตของผมจากเดือนที่แล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ตัว ตอนนี้เหลือทั้งสิ้น แปดสิบห้า ตัวนะครับ ข้างล่างจะเป็นหุ้นที่ผมได้ทำการซื้อแล้วก็ขายนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของที่ผมไฮไลท์สีแดงแล้วก็ขีดค่าก็คือเป็นหุ้นที่ผมทำการขายออก ในส่วนที่เป็นไฮไลท์สีเขียวเนี่ยครับจะเป็นการซื้อเข้ามานะครับ อย่างเช่นในส่วนของทรัพยากรผมได้มีการขายกันกุลแล้วก็ อี จี ซี โอ ออกไป แล้วก็ทำการซื้อ เอส จี พี บี ซี พี ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี เข้ามานะครับ อสังหาริมทรัพย์และสิ่งก่อสร้างผมได้ทำการขาย โอ อาร์ ไอ บี อาร์ ไอ ไปนะครับ ได้ทำการซื้อ เอ พี Noble ที พี ไอ พี แอล แล้วก็ พี วาย แอล โอ เอ็น และ ดี อาร์ ที เข้ามานะครับ ภาคบริการได้ทำการขายหุ้นโรงพยาบาลออกไปนะครับ คือตัว วี ไอ เอช แล้วก็ เอ เอส นะครับ และได้ทำการซื้อ เอ็น ที วี เอส อี เอ็ม เอส ซี ซี อี วาย อี Home Pro แล้วก็ เอ ยู ซี ที เข้ามานะครับ ในส่วนของธุรกิจการเงินผมได้ทำการขายธานีแล้วก็อามาน่านะครับ แล้วก็ได้ทำการซื้อ บี บี แอล ของธนาคารเข้ามานะครับ สินค้าอุตสาหกรรมได้ทำการขาย เอ เอช แล้วก็ ยู อี ซี นะครับ ยู อี ซี เนี่ยเป็นการขายเพื่อ Take Profit แล้วก็ซื้อ จี ซี เข้ามานะครับ ในหมวดของเกษตรและอุตสาหกรรม ผมได้ทำการขาย ที ยู แล้วก็ ซี พี เอฟ นะครับ ได้ทำการซื้อ บี อาร์ อาร์ โอ เอส พี M เอ ไอ ซี พี โอ แล้วก็ Cococo เทคโนโลยีก็ขาย เอ ไอ ที ตัวนี้ Take Profit ไปนะครับ แล้วก็ ที เอช คอม ได้ทำการซื้อ Advance แล้วก็ เอส ไอ เอส เข้ามา ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ได้มีการซื้อหรือว่าขายออกไปนะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายจะเห็นรายการที่ผมซื้อสะสมเรื่อยมาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสัปดาห์แรกของเดือนนะครับ จนถึงเข้าสู่สัปดาห์ที่สองครับ มาที่หน้านี้ก็จะเห็นราคาหุ้นที่ผมซื้อปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาท เพื่อนๆสามารถ pause วิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยครับผมจะมีบางตัวที่ไม่สามารถซื้อครบ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ไม่เป็นไรไว้ซื้อรอบหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดส่วนที่เหลือนะครับ ตัวหุ้น ที เอ็ม ไอ แอล แอล เนี่ยก็เหลืออยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ที เอ็ม ดี นะครับก็อยู่ที่ราคา สามร้อยสี่สิบสาม บาทครับ ยังซื้อไม่ครบ อันนี้จะเป็นการอัปเดตหุ้นปันผลแบ่งเป็น sector นะครับของประจำวันที่ แปด มีนา หกเจ็ด นะครับ ก็จริงๆแล้วตามที่ผมได้ระบุรายละเอียดก่อนหน้านี้นะครับ พอร์ตหุ้นผมแบ่งเป็นแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของทรัพยากรบวกอยู่ สิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ อสังหาริมทรัพย์และสิ่งก่อสร้างลบ เจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคบริการลบ สิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจการเงินบวก ห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สินค้าอุตสาหกรรมลบ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกษตรและอุตสาหกรรมอาหารบวก แปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สังเกตว่าเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะบวกตลอด สาม เดือนนะครับ น้อยมากที่จะมีช่วงที่เขาลบนะครับ เทคโนโลยีลบ สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคลบ ห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอร์ตโดยรวมนะครับลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เดี๋ยวไปดูสไลด์ถัดไปอ่าผมจะมาอัปเดตหุ้นในพอร์ตโดยแบ่งเป็นกราฟวงกลมนะครับ จะเห็นว่าก็จะให้มันมีปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับ มันจะมีในสองเทคโนโลยีแล้วก็อุปโภคบริโภคที่ค่อนข้างสัดส่วนน้อยกว่าชาวบ้านนะครับ ไม่เป็นไรครับ เนื่องจากว่าในส่วนของปันผลหุ้นบางตัวมันยังอยู่ในราคาที่ยังไม่พอใจนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปโภคบริโภคเนี่ยยังไม่สามารถซื้อเข้ามาได้เพิ่มเลยจริงๆนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการแบ่งเป็น sector โดยให้เห็นรายละเอียดของหุ้นแต่ละตัวด้วยว่าบวกลบอย่างไรนะครับ ของประจำวันที่ แปด มีนานะครับ พอร์ตของผมเนี่ยลบ ศูนย์จุดสามห้า ส่วนเซ็ตของวันที่ แปด มีนาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งสามแปดหกจุดสี่สอง คำนวณค่าเฉลี่ยในวันที่ผมซื้อตั้งแต่ปลายธันวานะครับ บวกลบคูณหารมันอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกราฟเพื่อให้เห็นภาพในอนาคตนะครับ จากที่ดูในส่วนของพอร์ตทับ S นะครับเป็นการบอกในส่วนของหุ้นแต่ละตัวว่ามีการติดลบอย่างไรนะครับ เพื่อนๆสามารถ pause วิดีโอแล้วก็ดูได้นะครับว่าในภาคอุตสาหกรรมแต่ละส่วนเนี่ยครับมันมีการบวกลบมากน้อยเพียงใดในรายหุ้นย่อย อย่างเช่นภาคทรัพยากรพอร์ตส่วนใหญ่ก็จะบวกนะครับในภาคของอสังหาริมทรัพย์จะเห็นว่าค่อนข้างลบเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมมีการเพิ่มกำไรสุทธิเข้ามานะครับทำลงเป็น Excel ไว้ แล้วก็บางตัวที่เพื่อนๆเห็นว่า yield มัน สองจุดแปด หรือว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ยอันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น yield ของของรอบแรกของเขานะครับเพราะว่าหุ้นบางตัวเนี่ยเขาจะมีการจ่ายปันผลสองรอบนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูส่วนที่เหลือ ภาคบริการก็ลบ สิบแปดจุดสามหก ในส่วนของรายหุ้นย่อยก็ลบเยอะกว่าบวกนะครับ ธุรกิจการเงินจะบวกอยู่ที่ ห้าจุดหกหก นะครับ สินค้าอุตสาหกรรมนะครับ ค่อนข้างลบเยอะมาก ข้อสังเกตคือลบมาตลอดเลย ใช้คำว่าแทบไม่เคยบวกเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องพิจารณาหุ้นของหมวดหมู่นี้ในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะต้องเปลี่ยนหรือขายออกไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าเบื้องต้นก็ยังยังเก็บไว้อยู่นะครับ เผื่อว่ามันจะมีช่วงจังหวะขาขึ้นในอนาคตนะครับ อุตสาหกรรมอาหารนะครับ จริงๆอาหารก็เป็นอะไรที่บวกมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ตลอด สาม เดือนเขาบวกอยู่แล้วนะครับ ในส่วนเทคโนโลยี เทคโนโลยีหลังๆเริ่มติดลบ เดือน สอง เดือนแรกจะบวกมาตลอดนะครับ เข้าสู่เดือนที่ สาม เริ่มมีการติดลบให้เห็นนะครับซาบีน่าก็เหมือนกันนะครับ เดือน สอง เดือนแรกเนี่ยไม่ได้ลบเลย มาเดือนนี้ครับติดลบให้เห็นแล้วนะครับ มาที่หน้านี้จะโชว์ให้เห็นกราฟเพื่อเปรียบเทียบในวันที่ผมซื้อหุ้นณวันแรกช่วงเดือนมกรานะครับ ตลอดจนมาถึงวันที่ แปด มีนา จะเห็นว่าถ้าดูจากฝั่งซ้ายเซตนะครับกับ My Port ของผมเนี่ยครับ ในส่วนของเซตเนี่ยตั้งแต่วันที่ซื้อ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ จุดเนี่ยยี่สิบแปด ธันวาจนมาถึงวันที่ แปด มีนา สองพันยี่สิบสี่เนี่ยตัวเซตยังลบอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ของผมเนี่ยพอร์ตณวันที่ ยี่สิบแปด ดี ซี เนี่ยครับซื้อหุ้นที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ ตลอดมาจนถึงวันที่ แปด มีนาเนี่ยมูลค่าลงทุนผมอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอมาดูฝั่งขวาจะเห็นว่ากราฟของผมก็ยังคงล้อตามเซตอยู่นะครับ เซตขึ้นพอร์ตผมขึ้น เซตลงพอร์ตผมลงนะครับ พอร์ตของผมก็อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสามห้า ส่วนเซตอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ต่อไปจะเปรียบเทียบพอร์ตของผม versus set แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ เซ็ต เอช ดี เซ็ต ร้อย นะครับ ให้เห็นภาพว่าเซตที่เป็นในภาคอื่นๆเนี่ยเขาบวกหรือลบอย่างไร จะสังเกตว่าหุ้นในหมวดของ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมีการบวกค่อนข้างตลอดนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปจะให้เห็นในส่วนของกราฟนะครับ เมื่อกี้เป็นตาราง Excel พอมาดูเป็นกราฟเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าในส่วนของ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะ ดูตามสีได้เลยนะครับ My Port ผมก็จะเป็นสีม่วงเข้มนะครับ เซตก็จะเป็นสีแดงนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็จะเป็นสีเขียว เซ็ต เอช ดี ก็จะเป็นสีเหลือง เซ็ตร้อยก็จะเป็นสีส้มนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็นพอร์ตของผมเนี่ยก็ยังอยู่ค่อนข้างบนเกือบสุดนะครับ ก็จะยังเป็นรอง เอ็ม เอ ไอ นะครับ ในภาคของ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยเขาก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เป็นหุ้นเล็กนะครับ หุ้นที่มีทุนจดทะเบียนไม่เกินเท่าไหร่นี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับ มีช่วงกระโดดสูงสุดไปที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ที่เขาเติบโตนะครับ ค่าเฉลี่ยเขาลงมาอยู่ที่ก็ยังบวกอยู่เนี่ยนะครับ บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่พอร์ตของผมอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเห็นว่าภาพของเซ็ตก็ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซ็ต เอช ดี ก็อยู่ที่ลบ สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซ็ตร้อยอยู่ที่ลบ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อัปเดตจนถึงวันที่ แปด มีนา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถามว่าผมทำไว้เพื่ออะไรนะครับ จริงๆตรงนี้มันมีประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าถัดไป อันนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับก่อนหน้านี้แหละครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะเอาในส่วนของตัวเลขออกเพื่อให้ดูกราฟง่ายนะครับ ถามว่าเพราะอะไรทำไมผมถึงทำตัวนี้ไว้ดูเป็นรายวันนะครับ เนื่องจากว่าพอร์ตผมเนี่ยผมต้องการให้มันมีแนวโน้มไปตามเซตใช่ไหมฮะ มันจะมีภาคในส่วนของเซตที่เป็นภาพใหญ่ เอ็ม เอ ไอ เซต เอช ดี เซตร้อยเนี่ย เมื่อมาเปรียบเทียบกันเนี่ย มันทำให้ผมเห็นว่าหุ้นในพอร์ตผมเนี่ยมันมีแนวโน้มเป็นอย่างไร มันอยู่ในส่วนของกราฟที่อยู่เหนือกว่าเซต เอช ดี เซตร้อยไหมนะครับ เบื้องต้นผมรู้สึกว่ายังโอเคอยู่นะครับ เนื่องจากว่าพูดง่ายๆคือยังล้อไปตามเซตอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการไหล ลงแบบแปลกๆอะไรเงี้ยโดยรวมผมยังถือว่ายังอยู่ในที่น่าพอใจนะครับเพราะอย่างน้อยคือเขายังอยู่ในเซ็ตดีแล้วก็อยู่ในเซ็ตร้อยนะครับถึงแม้จะเป็นรอง เอ็ม เอ ไอ นะครับอ่ะทีนี้มาแบ่งเป็น My Port โดยเป็น sector เพื่อทำเป็นกราฟนะครับจะสังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ยทำให้ดูเป็นภาพรวมว่าอุตสาหกรรมช่วงไหนเนี่ยมันเติบโตช่วงไหนมันมันลดช่วงไหนมันมีการตกลงมาเยอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็ทำให้ดูเป็นสถิตินะครับเผื่อเอาไว้สังเกตนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยสังเกตว่ามันก็ยังล้อไปตามกันอยู่นะครับแต่ว่าเพื่อนๆเห็นว่าเทคโนโลยีที่เป็นสีชมพูกับอาหารเนี่ยมันมีการเติบโตโดดเด่นมากในช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับแต่พอเข้าสู่เดือนมีนาเนี่ยเขาก็มีการร่วงเกือบทั้งหมดเลยนะครับจะมีหนักหน่อยก็คืออุตสาหกรรมเนี่ยเพื่อนๆเห็นผมอธิบายช่วงคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะว่าเขามีการตกอยู่เรื่อยๆเนี่ยซึ่งดูเป็นกราฟเนี่ยมันก็ตกจริงๆนะครับแล้วก็มีกระโดดขึ้นมาช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับในอนาคตเนี่ยผมสามารถเอากราฟเนี้ยมาดูช่วงจังหวะเพื่อเข้าซื้อหุ้นตามอุตสาหกรรมช่วงเดือนนั้นๆได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็เก็บเป็นสถิติไว้ก่อนเผื่อมีเหตุการณ์อะไรในอนาคตเราก็สามารถมาดูสถิติในพอร์ตเราได้นะครับโอเคอันนี้เป็นสาระสำคัญที่สุดในคลิปนี้นะครับคือเป็นการอัปเดตรายละเอียดหุ้นของผมในพอร์ตนะครับทีเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยนะครับเซ็ตปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกจุดสี่สอง จุดนะครับบวก สิบสี่จุดสองหก จุดนะครับหรือว่าบวก หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยอดอมันในพอร์ตเท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดหกเจ็ด บาทนะครับข้อสาม Market Value อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับข้อสี่ Unrealized P ทับ L เท่ากับลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด บาทนะครับหรือว่าลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ขออภัยนี่ลืมใส่ลบนะครับพูดง่ายก็คือพอร์ตผมติดลบอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด บาทแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่รวม Capital Gain นะครับปันผลยังไม่ได้รับสำหรับเดือนนี้นะครับปันผลมีการประกาศเพื่อจ่ายออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเงินยังไม่เข้านะครับมันต้องรอนะครับข้อหก Capital Gain ซื้อๆขายๆหมายความว่าที่ผ่านมาผมมีการขายเพื่อ take profit หุ้นที่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วก็ผมมีการขายหุ้นบางตัวที่ stop loss เนื่องจากว่าหุ้นหลุดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเท่ากับลบ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามสาม บาททำให้พอร์ตรวมสุทธิของผมทั้ง เอ็กซ์ ดี บวก Capital Gain เอ็กซ์ ดี เท่ากับศูนย์นะครับ Capital Gain รวมทั้งหมดจะได้เท่ากับลบ สามหนึ่งหกจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับหรือว่าลบ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือเอาในส่วนของข้อสี่กับข้อหกมาบวกกันนั่นเองนะครับจะได้เท่ากับลบเท่านี้นะครับก็ทั้งหมดที่อัปเดตในพอร์ตผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้ออื่นว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสรุปหน้ารวมพอร์ตในแอปสตรีมมิ่งจากของหน้าเว็บเขานะครับก็จะเห็นตามนี้สามารถ pause คลิปแล้วก็ดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการสรุปหุ้นในพอร์ตของผมประจำเดือนมีนานะครับก็รูปแบบการลงทุนของผมจะอยู่ใน EP สามนะครับแล้วก็การอัพคลิปของผมครั้งหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์หรือสัปดาห์ที่สองของเดือนนะครับเพราะว่าสังเกตละที่ผ่านมาเนี่ยพอสิ้นเดือนเนี่ยมันต้องทยอยซื้อหุ้นนะครับมันทำให้กว่าจะซื้อหุ้นได้ครบเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สองหรือว่าสัปดาห์แรกของของเดือนก่อนเลยนะครับดังนั้นการอัปเดตคลิปในครั้งถัดไปน่าจะเป็นสัปดาห์แรกของเดือนนะครับสามารถรอติดตามได้ในคราวหน้านะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชม หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถทักทายผมทางอีเมลส่วนตัวได้ หรือว่าคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แวะมาชมกันได้ตลอดใน อี พี ถัดๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ